หิวนมหวา หึ ป๊าด ท่านอนยกก้นได้แล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ ยกก้นน้อยได้แล้วแหละนี่
เอาเข่าขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ เบิ่งได้สิ
แม่งงแงง เอ้า ตกใจ <laughs> มันก็ตื่น ได้ยินเสียงแม่บ่ แม่งงแงงบ่ แม่นอยู่แม่งงแงง
ใส่เสื้อตัวใดก็แม่นเขิน
เอ้า
นางแอวยาว
เอ้า ตดอีก โอ้ ตดอีก
เอา เอา เอ้ย สบายดี
บ่ได้หมุนหมอนแต่ละคืนนั่น
อรุณสวัสดิ์จ้า เป็นไง ฮะ
ให้หมุน แม่นสิอยากหมุน อยากนอนเมบ
เออ
แม่ก็เที่ยว แม่น่ะไปมาบ่ได้หลับบ่ได้คืนพี่น้อง เที่ยวพลิกลูกให้นอนตะแคงน่ะ บ่อยากให้นอนเมบหลาย
สวัสดีจ้า เดี๋ยว
หลาย
สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีจ้า มาหวัดดีกล้องก่อน มาเร็ว
พี้ พี้ กล้องอีพี้ลูกพี้ หันพี้ เร็วเร็ว
นั่น
พุ่นกล้อง
นมแต่สิได้หันก็สิเอื้อ
กล้อง กล้อง พุ่น พุ่น หันเร็ว
พี่ ตื่นมานั่นไปเว้าแต่นำพ่อพี่น้องเอ้ย พี่ <laughs> ยังก็ตื่นบ่ ยังก็ตื่นบ่ คือตื่นสวยแท้ โอ้
เพิ่นเว้าเลย
สบายดี ว่าสิลูก อีหล่าตื่นสวยแท้นะก้นนะ
ได้ยก สามารถยกเข่ามาได้เลยเด้ สิคานละ ใกล้ละ
เว้า ตื่นมาก็บ่เคยไห้ดอก ตื่นมาอารมณ์ดีแต่ละมื้อ
ยกจาก
โอ้ย ก้นน้อยหั้นน่ะ เพิดเต็มอยู่บ่เฮ้ย ตื่นสวยแท้แหละ หึ ตื่นสวยแท้ อยู่นำพ่อเด้อ เด้อ น่ะ หมู่พาหาวก็หาวนำ มา ให้สิออกเกือหมูเด้อ กินอยู่ ພຸ້ນ ທັງກະເຊົາໄຂ້ ຫວັດກະໄຄແນ່.
ເອົ້າ ເຮັດແນວໃດນະ? ໂອ້ໂຫ ດູ ເບິ່ງແດ່ ລອຍໄປແລ້ວ.
<laughs> ດຸດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຫົວນະຮອດຊິໄດ້ຊິຢາກາງຄືນ. ບ່ອນເພິ່ນກໍລຽບປູພົມໃຫ້ແມ່ນະ ງ່າຍໆໂລດ. ບໍ່ໄດ້ມີທີ່ນົງທີ່ນອນຫຍັງຂອງເພິ່ນ.
ໄດ້ຮອດ 5 ເດືອນກໍຄານໄດ້ແລ້ວນະ.
ຫຼາຍ ເລີ່ມຍົກກົ້ນໄດ້. ອາລິດ ອາລິດເອີຍ ເສື້ອໃໝ່ບໍ່ນີ້? ເພິ່ນບໍ່ມີຊຸດນຸ່ງນອນພີ່ນ້ອງ.
ຊື້ເທົ່າໃດກໍ
ແມ່ໄປປາກຊ່ອງກໍເລີຍຊື້ໃຫ້ 100,000 200 ບາດບໍ?
150.
ບໍ່ແມ່ນ
100,000 ເລີຍ.
ຊຸດນະໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ນະ ແຕ່ຄົນນະຍາວແມ່ນບໍ່? ຄົນນະແອວຍາວ ມັນຈະເຂີນ. ໝຸ່ນໄວ້ແຫຼະລອຍ ເອົາລຸກດູ. <laughs> ທັງຊິເລີ່ມກິນນົມຫຼາຍ ເຫື່ອແຕກໂລດ ຕື່ນມາກໍໄດ້.
ປ່ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນຊິດຸດໄປທາງໃດ?
ໄປເດີ ອອກນອກໄປ ເລີຍ ອາລິດເອີຍ ໄປເດີ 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 ເສີຍ ວ້າ ຊິຄານແລ້ວບໍ່? ຮະ ຊິຄານແລ້ວບໍ່? ໂຕນ້ອຍໆນີ້ນາ. ຫື?
ໄປແລ້ວເຮີ້ຍ.
ໄດ້ເທົ່ານັ້ນບໍ່? ດຸດໄດ້ເທົ່ານັ້ນ.
ໄປໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຫິມະຄານມາເລັວໆ ໄວໆ ໄວ.
นะไปได้หน่อยหนึ่ง
เพิดเต็มบ่
เอามือขึ้นมาแล้วนี่ลูก นี่
เอาขวดน้ำลูกมาดู เห็นอยู่ มากินน้ำลูก ตื่นแล้วกินน้ำเนาะ เอ้า พ่อก็ได้ รถตลาดมาพี่น้อง มื้อนี้ของเจ้าคือยังหลายแท้
ยังหลายมื้อนี้
อ้อยเอาหยังเฮ้ย
บ่ได้ขายทั้งลุง
ยังบ่ มีวุ้น มีน้ำหวาน มีขนมพี่น้อง รถตลาดท่า มีหมากไม้ ผักหวานก็มีเด้ เห็ดเฟืองบ่มีบ่ เอาหยัง
เอาอะไรลูก
ข้าวจี่
เอาหยังนี่ หยัง
จับเอา
ขนมกันยังบ่มี
มีขนมทอดยังพอ ลูกตากแดดเด้ เด้ขนมทอดนี่ เอาบ่ เอาเบิดนี่แล้ว
เออ เอา
ขาประจำพี่น้อง ซื้อซอยแล้ว เอายังอีก
อยากได้อีหยังก็บัวลอยนะ มีอยู่
หวานน่ะ
หวานบัวลอย
บ่มี
เบิดแล้ว ยังแต่ถั่วดำ
บ่เอาถั่วดำ
ขอบคุณนะ
แน่ ได้ชุดงามหมดเลย
อ๋อ จริงๆ อยากได้ชุดงาม ลุงเสือซื้อชุดงามมาให้นี่ โอ้
ใหญ่โพดติบอก
เบิ่งดูแม่
บ่
งาม ไผเลือกให้นี่
เลือกเอง
โอ้ มีแต่ชุดงามๆ ไปซักนุ่งออกมาแลง ใส่ได้อยู่ดอก เด็กน้อยมันใหญ่ไว
เด็กน้อยใส่ได้มันงาม
โอ้
มา มา มา
ขอบใจเด้อลอย ขอบใจไหมลูก ขอบใจเด้อ เฮ้ย ได้ชุดงาม
ไปซักให้ซะก่อน
สองชุด ชุดสวยๆ เลย
ชุดสวยๆ เลย
อ้าว สาวเกาหลีได้ดิ
ชุดสวยๆ เลยนะ
อ้าว
น่ะ ยืนไปนะ คือหน้าเหี่ยวคิ้วงอ
อยู่ อยู่นำไผลูก
อยากอาบน้ำ เอาสิไปเปิดน้ำ ไปซักเลย เปิดน้ำมันอาบ
ตื่นนอน
เอ้า ไปก่อน เครื่องมันเต็มรถ
มา หากะอาบน้ำแล้วบ่ เป็นผื่นแดงพุ่น ฮะ ชงบ่ใจบ่ ไข้แน่เลยพี่น้อง ทั้งเป็นหวัดทั้งไข้ก็ไข้แน่ อารมณ์ดี ป้า อีลุงเสือ
ใส่กระโปรงจ้ะ
อีลุงเสือใส่ชุดมาฝากบ่ บ่ใส่ก็อย่าแม่ มันฮ้อน เพิ่นสินอนแล้ว หากะอาบน้ำแล้ว
เนาะ ฮ้อนแล้วลูกเนาะ เสือก็ใหญ่
ใช่โดดไปบอกใหญ่ไว้ แม่ไปบอกช่องเมื่อวานนี้ไม่ได้ชุดมาฝากนี่แหละชุดนี่แหละ แล่นก็ใส่ได้ ไปบอกใหญ่ไว้
โอ้ยฮ้อนเปิดพัดลม
ปะไปนอนปะ เห็นบ่ชุดงามนะ ลุงเสือได้ชุดมาฝากบ่
ต้องซักเลยบ่ซักแล้วบ่
ไรอยากนอนแบบนั้น ดูดไปแล้ว เมื่อนี้ก้นเพิ่นนะแม่ เอ้าลูก พ่อออกเกลือหมู เช้าไวๆเด้อเช้าไวๆเด้อ ไปชักยาเด้อแม่นเยอะ ว่าหยัง พ่อเฒ่ามีพ่อเจ้าไปใช้มื้อนี้หึพ่อเฒ่ามีเจ้าไปใช้มื้อนี้ บ่ เออลุงเสือได้ชุดมาฝาก ชุดงามท้องชุด ฮ้อนเอ้าฝนตกมาแจกๆไว้หนึ่งเช้า
บ่มันคือเย็นคัก
วันเกิดอำมาลาเนาะมื้อแลง สลอยก็ซื้อเค้กมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ พาอลิสออกไปเป่าเนาะลูกเนาะ มื้อแลงออกเนาะ
เย็นเลยนี่เนาะเลย
มื้อแลงออกนาเนาะลูกเนาะ
อันนี้เย็นเลย
มื้อแลงออกนาเนาะ มื้อแลงออกนาเนาะ อืม อืม อ่า เออ เออ อ้อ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  อืม อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ย มื้อแลงวันเกิดแม่เฒ่าอำมาลา ยับไปเรื่อยๆทุยไปเรื่อยๆหัวน่ะ แม่นบ่ พาไปนอนลิ้นอยู่บ่ลูก ว้าใส่แต่เพิดนอนเด้อ แม่เบิ่งหลานเจ้านี่ อวยมาดูลูกแม่อวยให้เพิ่นได้แม่ อวยไปทั้งโค้งทั้งเคงแล้วแหละแต่สิเฮ็ดแล้ว
เบิ่งลูกเบิ่ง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 อลิสอลิสยามเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นอนนอนลูกนอน
อลิสน้อยติ้ง
อาบน้ำแล้วแล้วก็นอนเด้อ นอนได้ไหม นอนเด้อ เด้อ อยากนอนนะนี่
เอาจุกมาจุกมา ความไว้ใช้จุกนี่มันเสือมันนะ ไปที
หาแนวติดปากไว้ <laughs> นอนเด้อ นอนเอาแฮง ออกนามื้อแลงใส่ชุดงามเด้อ วันเกิดแม่เฒ่ามาลาเด้อ
ชุดพอดี
ไปเป่าเค้กเนาะ เผื่อเขาเป่าเค้กเพิ่นสิบ่อยากนอนบ่ ออกนอนออกนา ฮะ นอนเด้อ นอนเด้อ จั่งออกนามื้อแลงลูก วันเกิดเพิ่น จัดงานวันเกิด เห็นแก่โตแก่ตั้งไปเต็มรถ กล่อมเพิ่นนอนก่อนพี่น้อง นี่ชุด ปิ้นมาดูแม่
ชุดเขาย่างได้เนาะ
สองชุด สีบัวกับสีไข่พี่น้อง งามอยู่
เด็กน้อยใช่
เดี๋ยวก็ใส่ได้แล้ว เด็กน้อยมันใหญ่ไว
ใส่ชุดนี้แล้วเวิร์ก
หุ่นเด้
พอดีจ้ะ
ส่ำกัน คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่งคลิปให้อลิสนำเด้อ เนาะ อีหลอย สบายดี